ยืนนู่นเลย โอเคนี่ โอเค
อ่ะสวัสดีครับเพชรสิงห์ขร
เดี๋ยวน้องสัมผัส
เป็นไงบ้างวันนี้ ดูเดือดมากเลย
พูดให้จากใจลูกพูดไป
เหนื่อยเหมือนกันครับ
ยังไง
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกันพูดถึงรูปเกมให้พี่ฟังนิดนึงว่าเราไปได้อะไรเขายังไงโดนเขายังไงบ้าง
จังหวะเห็นจังหวะเผลอก็เลยสวนหมัดขวาเข้าไป
ยกแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ เพื่อนเขาจะไม่ฟื้นแล้วครับ
เออเราได้นับเขาปะ
ได้ครับ
เออจังหวะนั้นปล่อยหมัดไหนไป
หมัดขวา
หมัดขวาเต็มแรงไหม
เต็มแรงเลยครับ
คิดว่าเขาจะไม่ลุกขึ้นมาแต่พอเขาลุกขึ้นมาตอนนั้นเป็นยังไงบ้างในใจคิดอะไรอยู่
เนี่ยต้องเอาให้ได้ต้องเอาให้น็อกให้ได้ครับ
ต้องเอาให้ได้นะ แล้วเราไปโดนนับช่วงยกไหน
ยกสาม
ยกสามโดนอะไรเขา
น่าจะศอก
โดนศอกแล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
มึนเหมือนกันครับ
มึนเหมือนกันเลยแล้วคิดว่ามันจะฟื้นขึ้นไหม
ฟื้นแล้วพอมองไปเห็นลูกพี่บอก
คิดว่าฟื้นนะ
ให้ลุกลุกผมก็ตั้งใจลุกขึ้นมา
เราได้ยินเสียงลูกพี่ช่วยกระตุ้นไว้ แล้วชกไปชกมาเนี่ยมันก็เหมือนเราเป็นรองเราคิดว่าเราจะกลับขึ้นมาได้ไหม
ใช่
มั่นใจยังไงบ้างที่บอกจะกลับมาได้
ก็ต้องเดินทำให้ได้ครับ
ต้องเดินทำให้ได้
ใช่ครับ
แล้วไปเริ่มอุ่นใจเลยช่วงยกไหนหมดยกสี่เริ่มอุ่นใจ
ยังครับ
ยังไม่พอใจ
ไปปลายยกห้าเริ่มอุ่นใจแล้ว
ไปปลายยกห้าเริ่มพอใจเพราะว่าอะไรบ้างครับ
ว่าเพื่อนเขาก็โดนไปเยอะเหมือนกัน
อัดเขาไปเยอะเหมือนกันแล้ววันนี้พอได้รับการชูมือแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
โล่งเลยครับ
โล่งเลย เราชกช่องเจ็ดนี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย
นี่ไฟแรกที่ถ่ายทอดเลย
ไฟแรกที่ถ่ายทอดปกติช่วงหลังคู่เอกหมดเลย
ใช่ครับ
โอ้ภูมิใจไหมวันนี้
ดีใจมากๆเลย
อัดฉีดรับไปเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ50,000ได้มั้ง
น่าจะ50,000สูงสุดในชีวิตเลยไหม
สูงสุดในชีวิตเรา
ก่อนหน้านี้เคยได้สูงสุดเท่าไหร่
เคยได้เลย
ไม่เคยได้เลยอัดฉีดนี่คือครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ก็ได้50,000เลยครึ่งแสนเลย เอาไปทำอะไรเนี่ย
ก็จะเอาไป เก็บไว้ค่ารักษาปู่นะครับ
ปู่เป็นอะไรครับ
ปู่เป็นวัณโรค
ตอนนี้เป็นไงบ้างอาการ
อาการดีขึ้น
ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวได้เงินส่วนนี้เข้าไปช่วยอีกก็น่าจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ตั้งเป้ายังไงบ้างครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมตั้งเป้าไว้ จะเอาแชมป์103
ร้อยไหน
103
103ไม่มี102ได้ปะ
102
102ได้ปะเนี่ยสองคู่นี้นี่เขากำลังตัดเชือกไปเจอกันน้ำใหม่เนี่ย102เราต้องทำฟอร์มอีกหน่อยนะ
ครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้ฝ่าย FC แฟนมวยช่วยติดตามเราหน่อย
ฝากเชียร์เพชรสิงห์ขร ส.สมานการเมืองด้วยนะครับ
โอเคครับ
โอ้